กบาท แล้วเธอใช้น้ำร้อนกับน้ำเย็นครับ ปรากฏว่าในน้ำร้อนมองไม่เห็นกากมองไม่เห็นแถบกาวแถบกาวเลยใช้เวลาสิบน้ำเย็นใช้เวลายี่สิบวินาทีแสดงว่าในน้ำร้อนปฏิกิริยาต้องเกิดเร็วกว่าในน้ำเย็นครับแสดงว่าในน้ำร้อนปฏิกิริยาต้องเกิดในน้ำเร็วกว่าน้ำเย็นแลบนี้นะครับเก่งเลยนะเก่งนะใส่ดอกไว้เลย ใส่ดอกไว้ได้เลย นะครับ แสดงว่าในน้ำร้อนปฏิกิริยาเกิดเร็วนั่นแปลว่าอุณหภูมิสูงปฏิกิริยาจะเกิดเร็วกว่าอุณหภูมิต่ำ นะครับ สรุปข้อใดที่ถูกต้องอุณหภูมิมีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาอุณหภูมิสูงปฏิกิริยาจะเกิดเร็วกว่าอุณหภูมิต่ำโอ้โหถูกเลยนะครับ ถูกเลยนะครับต่อไปข้อที่สองครับ ปฏิกิริยานี้ ปฏิกิริยานี้คือโซเดียมไทโอซัลเฟตไปบวกกรดซัลฟูริก จะได้โซเดียมซัลเฟตไปบวกกับน้ำไปบวกกับซัลเฟอร์ไดออกไซด์ไปบวกกับน้ำไปบวกกับกำมะถันนะครับกำมะถันตัวนี้เป็นกำมะถันนมนะครับ อ่านถูกต้องเลยนะอันที่สามผงกำมะถันจะแขวนลอยอยู่ในสารละลายเมื่อปริมาณกำมะถันที่เกิดขึ้นมีมากพอจะมองไม่เห็นกากบาทโอ้โห สรุปแหลกให้นักเรียนเสร็จเลยครับเพราะนั้นข้อสี่ก็ต้องถูกหมดทุกข้อที่ครับ จึงตอบข้อที่สี่ นักเรียนต้องดูแลบนี้ไปเลยนะครับ แมกนีเซียมกับ เอช ซี แอล แมกนีเซียมกับ เอช ซี แอล มันออกเรื่อย นะครับน่าจะออกแลบนี้ การทดลองนี้ต่อไปครับข้อที่สามสิบห้าก็จะคุมเนื้อหาทั้งหมด กำหนดผลการทดลองให้ดังนี้การทดลองการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกรดไฮโดรคลอริกกับแผ่นสังกะสี มีฟองก๊าซเกิดขึ้นที่ชิ้นของสังกะสี กรดไฮโดรคลอริกไปบวกกับแผ่นสังกะสีมีฟองก๊าซเกิดขึ้นที่ชิ้นแผ่นสังกะสีแสดงว่าเกิดปฏิกิริยาโลหะบวกกรดได้ก๊าซไฮโดรเจน แต่เอากรดไฮโดรคลอริกไปบวกกับแผ่นทองแดงดูแลบดูการทดลองนี้ด้วยนะ ปรากฏว่าไม่เกิดไม่เกิดฟองก๊าซไม่เกิดปฏิกิริยาทำไมล่ะ อาจารย์บอกแล้วว่าโลหะบางชนิดทำปฏิกิริยากับกรดต้องได้ก๊าซไฮโดรเจนยกเว้นโลหะทองโลหะมีตระกูลทองแดงเงินทองแพลตินัม นะอันที่สาม กรดไฮโดรคลอริกไปบวกกับแผ่นสังกะสีพันด้วยทองแดง ปรากฏว่าเกิดมีฟองก๊าซเกิดขึ้น ที่ชิ้นของทองแดงปริมาณมากเลยปริมาณมากกว่าหลอดที่หนึ่งแสดงว่าไอ้เจ้าทองแดงน่ะต้องเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา ทันนะครับ ทองแดงเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาสรุปการทดลองได้อย่างนี้หนึ่งแผ่นสังกะสีทำยากับสารละลายกรดไฮโดรคลอริกเกิดแก๊สไฮโดรเจน ถูกนะฮะ สองแผ่นทองแดงไม่เกิดฟองก๊าซแสดงว่าแผ่นทองแดงไม่เกิดปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริก โอ้ยถูกต้องเลยนะครับดูให้ดีนะครับ สาม แผ่นสังกะสีที่มีแผ่นทองแดงพันอยู่ ให้ฟองแก๊สเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเลยและมีปริมาณมาก แสดงปริมาณมากแสดงว่าทองแดงทำหน้าที่ ช่วยเร่งให้สังกะสีเกิดปฏิกิริยาเร็วขึ้น โอ้โหถูกต้องเลยนะครับนักเรียนครับ เพราะนั้นข้อที่สี่ ถูกหมดทุกข้อ จึงตอบข้อที่สี่ครับไอ้เจ้าทองแดงน่ะจะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาทองแดงจะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้สังกะสีให้อิเล็กตรอนได้เร็วขึ้นจึงเกิดปฏิกิริยาเร็วขึ้น เราจะเห็นเลยว่าจากที่อาจารย์ได้บรรยายมาทั้งหมด ปฏิกิริยาเคมีในตอนที่หนึ่งกับตอนที่สอง จะคุมเนื้อหาและคุมควบคุมการทดลองทั้งหมดเป็นแนวข้อเป็นเป็นแนวในการทำข้อสอบโอเน็ตในเรื่องปฏิกิริยาเคมีได้อย่างดี สิ่งสำคัญที่สุดนักเรียนจะต้องระลึกไว้เสมอว่า โลหะบางนิดบวกกับกรดต้องได้เกลือบวกก๊าซไฮโดรเจนยกเว้นโลหะมีตระกูลกรดบวกเบสต้องได้เกลือบวกน้ำเป็นปฏิกิริยาคายความร้อนเกลือคาร์บอเนตบวกกรดได้เกลือบวกน้ำบวกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เกลือแอมโมเนียมบวกเบสได้เกลือบวกน้ำบวกก๊าซแอมโมเนีย และ ปฏิกิริยาจะเกิดเร็วหรือช้านั้นขึ้นอยู่กับธรรมชาติของสารที่เขาทำปฏิกิริยา ขึ้นอยู่กับความเข้มข้น ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ ขึ้นอยู่กับพื้นที่ผิวถ้ามีสถานะต่างกัน ขึ้นอยู่กับตัวเร่งปฏิกิริยาหรือแคตตาไลซ์ ขึ้นอยู่กับความดันขึ้นอยู่กับการเขย่าการกวนนะขึ้นอยู่กับรังสีเวลาไปฉายรังสี สิ่งที่บรรยายมาทั้งหมดเนี่ย จะ เป็นสิ่งที่ควบคุมทั้งหมดที่จะช่วยนักเรียนในการสอบโอเน็ตนะครับในเรื่องของสารและสมบัติของสารในตอนของปฏิกิริยาเคมีเพราะฉะนั้น ขอให้นักเรียนเนี่ยไปดูทวนไปทบทวนตรงไหนไม่เข้าใจขอให้ ถามนะครับสิ่งเหล่านี้จะเป็นการช่วยให้นักเรียนสามารถที่จะสอบเข้ามหาลัยในวิชาเคมีในโอเน็ตได้เป็นอย่างดีสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับก็ขอยุติการบรรยายเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ